พอดีตอนอันนี้เข้าสมาธิครั้งแรกนะคะ แล้วก็ก่อนเข้าสมาธิจะมีอาการไมเกรนทั้งวันเลยวันนี้ค่ะแล้วทีนี้ตอนครั้งแรกที่ปฏิบัติที่เราเคลียร์ปากใช่ไหมคะ
อืม อ่า
ตอนที่ทำอ่ะมันเหมือนมีพลังงานอยู่ที่ฝ่ามืออะค่ะก้อนใหญ่มากแล้วทีนี้ก็ไม่ได้สนใจก็ไปต่อไปจนถึงจุดหนึ่งตรงที่ว่าเราจะเข้าสมาธิตรงที่เคลียร์สมองอะค่ะ
อืม
อยู่ไมเกรนนะคะอาการปวดหัวหายไปจากไหนไม่รู้อ่ะ แล้วก็มันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากเพราะว่ามันปวดมาทั้งวันแล้วเราไม่คิดว่ามัน จะหายแบบทันทีทันใดอย่างเงี้ยตอนปฏิบัติอะค่ะ
จนถึงอันสุดท้ายเป็นไงบ้างเป็นคาทอลิกเนาะ
ใช่ครับ มันอาจจะได้ปลดปล่อยความคิดหรือว่าความรู้สึกจริงนะครับ เพราะว่ามันก็มีตอนที่เคลียร์จิตใจส่งพลังจิตอะไรเงี้ยครับ ภาพที่ผมเห็นเนี่ยคือเหมือนกับผมเป็นนกอาจารย์แล้วบินขึ้นสูงมาก คือมันเป็นภูเขาที่แบบสูงมากๆเลยอะไรเงี้ย คือตอนนั้นเนี่ยผมความรู้สึกผมคือมันเป็นกำแพงของคนที่ผมอยากจะเข้าไปหาเขา มันบินจนมันเกือบท้อฮะแต่สุดท้ายคือพอมันทะลุ ไม่รู้กี่ก้อนเมฆกี่ชั้นแล้วเนี่ยมันกลายเป็นตอนพระอาทิตย์ขึ้นพอดีก็คือผมผ่านพ้นกำแพงตรงนั้นแหละแล้วนกตัวนี้มันก็บินไปหาคนที่ผมแบบ รักอยู่เนี่ยแล้วเขาก็กอดนกในบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เลยรู้สึกเป็นกำลังใจว่าแบบ ไอสิ่งที่เรากังวลที่เรากลัวที่เราแบบเครียดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
เราก็ผ่านมันได้นะถ้าผ่านมันได้มันก็คือถึงภาพที่เรารอคอยก็ได้อะไร
เป็นไงบ้าง
คือ วันนี้ครั้งแรกเนาะอันที่จริงแล้วอ่ะนี่เป็นคนที่มี vision อยู่แล้วก็เหมือนถ้ามาวันนี้คือเหมือนกับการมาฝึกให้มันเข้าที่เข้าทางคือมันไม่สามารถควบคุมได้เลย มันไม่สามารถบอกได้เลยว่าเราจะเห็นตอนไหน
อืม
มันจะเห็นมันก็เห็นขึ้นมาอะไรแบบนี้ในบางครั้งที่รู้สึกว่าไม่โอเคมันเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้พี่คิดว่าการมาฝึกตรงเนี้ยมันอาจจะทำให้พี่ดีขึ้น
อืม ก็หูทิพย์ตาทิพย์เนาะเดี๋ยวถ้าเป็นยังไงถ้าไปต่อได้ในคอร์ส Lightworker เราก็เหมือนจะใช้ตาทิพย์เก่งขึ้นใช้หูทิพย์เก่งขึ้น อ๋อดีมากเลยเหรอไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน
พี่ว่าเรื่องตานะคะตาไหลตลอดแล้วรู้สึกว่าตรงจุดนะคะเพราะเราเพิ่งไปผ่าตัดตาต้อมาตอนนี้รู้สึกว่ามันเบาๆ
อืม นั่งครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ที่เจอปู่ ครั้งแรกที่ว่าเจอปู่อะค่ะ ปู่เข้าไปหาเที่ยวนี้เคลียร์เลยค่ะ หาเรื่องที่ว่าขา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปต่อได้
100%เลยค่ะอาจารย์ ใจว่าพอมาเจอเติมพลังงานวันนี้ยิ่งเต็มเลยค่ะ
ได้รับการบำบัดแล้วหน้าตาสดชื่น
เบาเนื้อเบาตัวมากรู้สึกว่าเส้นสายอะไรมันคลาย
<laughs> เบาใช่ไหมยิ้มแป้นเลย
ก็ทรมานมานานนะคะอาจารย์คลายแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สงบขึ้นนะครับ ดีขึ้นเนาะระลึกถึงเรื่องเดิมๆมากขึ้นแล้วก็ปล่อยวางอะครับ
เนี่ยไปได้แล้วพร้อมแล้ว ประตูทุกอย่างเปิดหมดเลยโล่งหมดเลย แต่หลังจากนี้จะโชคดีค่ะ ก็ เดี๋ยวทรัพย์ที่ซ่อนไว้อะค่ะ จะมา มีเงินซ่อนอยู่หลายที่เลย